เวลา 14:54 นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารสิริคุณาธร ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นอาคารอเนกประสงค์สำหรับใช้เป็นห้องเรียน ห้องประชุม และห้องสำนักงานอำนวยการ โดยได้พระราชทานนามอาคารอันหมายถึงอาคารที่เป็นแหล่งความช่วยเหลือเอื้ออาทร ความดีงามเป็นสิริมงคล และพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดับที่ป้ายชื่ออาคาร
ขั้นพื้นฐาน พร้อมด้วยผู้บริหาร ข้าราชการครูได้ประกาศจัดตั้งศูนย์
ทางศูนย์จัดการศึกษา 7 รูปแบบเพื่อพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการในจังหวัดกำแพงเพชร
ประจำจังหวัด และบุคลากรจำนวน 8 คน
ยึด 3 หัวใจหลัก
ครูอัตราจ้างจำนวน 3 คน
คือปฏิรูปการศึกษาด้านพัฒนาคุณภาพ สร้างเครือข่ายความร่วมมือทุกภาคส่วน และจัดการศึกษาในรูปแบบต่างๆ ให้เด็กพิการเด็กด้อยโอกาส สามารถเข้าถึงสิทธิทางการศึกษาได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างพื้นที่การพัฒนา ให้คนพิการได้พัฒนาตนเองและครอบครัวตามปรัชญาเปลี่ยนภาระให้เป็นพลัง ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆ อาทิห้องเรียนบุคคลออทิสติก จัดการเรียนเฉพาะบุคคล ปัจจุบันมีนักเรียนมารับบริการแบบไปกลับเฉลี่ยวันละ 30 คน มีครู 17 คน แบ่งนักเรียนเป็น 3 ระดับ ระดับ 1 และ 2 เน้นการพัฒนาทุกทักษะอย่างรอบด้าน ระดับ 3 คือนักเรียนที่ช่วยเหลือตนเองได้ นิทรรศการห้องเรียน Neurofeedback เป็นห้องกระตุ้นทางประสาทวิทยาในการฝึกสมอง ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้การวางเงื่อนไขด้วยภาพและเสียงทำให้นักเรียนนอนหลับสนิท อารมณ์ดี มีสมาธิจดจ่อในการทำกิจกรรมได้ต่อเนื่องมากขึ้น นิทรรศการโครงการสื่อสาระออนไลน์เพื่อการเรียนรู้ทางไกล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 นำสื่อการสอนต่างๆ พัฒนาสู่นวัตกรรม Special AR Passport จากครูสู่ห้องเรียน เปลี่ยนผ่านไปถึงบ้านและออนไลน์ นิทรรศการการทอผ้าพื้นเมืองแบบเซาริ ช่วยนักเรียนมีสมาธิ มีจิตใจที่สงบ พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก มัดใหญ่ ความสัมพันธ์ระหว่างมือ เท้าและสายตาอย่างเหมาะสม สามารถต่อยอดเป็นอาชีพให้กับนักเรียนและครอบครัว นิทรรศการอาชาบำบัดเป็นการสอนโดยนำม้ามาบำบัด ซึ่งจังหวะการเดินของม้าใกล้เคียงกับจังหวะการก้าวเดินของมนุษย์ การนั่งบนหลังม้าช่วยฝึกทักษะการทรงตัว ทักษะการเคลื่อนไหว กระตุ้นและส่งเสริมพัฒนาการให้นักเรียนทุกประเภทความพิการ พร้อมการประเมินผลเป็นรายสัปดาห์ เพื่อนำผลที่ได้มาพัฒนาผู้เรียน นิทรรศการห้องเรียนรู้การแพทย์แผนไทย บูรณาการร่วมกับการใช้แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาแหล่งแห่งน้ำใจและความหวัง ฝึกนักเรียนให้มีส่วนร่วม ตั้งแต่การปลูก ตลอดจนทำผลิตภัณฑ์สมุนไพร ส่งเสริมให้ลงมือปฏิบัติจริง เป็นพื้นฐานทักษะอาชีพให้กับนักเรียน นอกจากนี้ยังส่งเสริมและพัฒนาความบกพร่องทางร่างกาย หรือการเคลื่อนไหวผ่านกิจกรรมฝึกทักษะต่างๆ เช่น การฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่และกล้ามเนื้อมัดเล็ก โดยนักกายภาพบำบัดและนักการแพทย์แผนไทย และห้องทาราบำบัดที่ใช้คุณสมบัติของน้ำเป็นสื่อกลางในการบำบัด ใช้ระบบน้ำอุ่น น้ำวนช่วยลดอาการปวด ลดความตึงตัวและภาวะเกร็งของกล้ามเนื้อ รวมทั้งใช้เครื่องช่วยพยุงในการฝึกกระตุ้นพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ซึ่งแต่ละกิจกรรมจะเชื่อมโยงกับหน่วยการเรียนรู้ที่ทำให้ผู้เรียนมีทักษะตามความสามารถ และเพิ่มศักยภาพของตนเอง สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
เวลา 7:03 น.วันนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้น 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานด้านสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ตรวจร่างกายคุณแพรไหมสุนัขทรงเลี้ยงในพระองค์ สายพันธุ์อลาสกันมาลามิวเพศผู้อายุ 6 เดือน ด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อตรวจหาภาวะข้อสะโพกเสื่อมในการนี้ทรงวางยาสลบและคงภาวะการสลบก่อนทำการตรวจร่างกายอย่างละเอียด โดยทรงติดตามสัญญาณชีพอย่างใกล้ชิด เพื่อความปลอดภัยและถูกหลักวิธีของวิสัญญีสัตวแพทย์ จากนั้นเสด็จไปยังศูนย์ภาพวินิจฉัยและรังสีรักษาทางสัตวแพทย์ชั้นหนึ่งทอดพระเนตรกระบวนการทำ CT สแกนและการตรวจร่างกายสุนัขทรงเลี้ยงด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อตรวจหาภาวะข้อสะโพกเสื่อมอย่างละเอียด สุนัขสายพันธุ์อลาสกันมาลามิวมักมีความเสี่ยงต่อภาวะดังกล่าว โดยมีลักษณะทางกายวิภาคขนาดใหญ่ การเคลื่อนไหวและการเดินมีผลต่อการรับน้ำหนักตัวของข้อสะโพก ซึ่งทำหน้าที่ยึดระหว่างแนวกระดูกเชิงกรานกับกระดูกท่อนขาหลัง จึงเป็นส่วนที่รับน้ำหนักของร่างกายมากถึง 40% การทำ CT สแกนเป็นการตรวจหาสาเหตุของโรคในร่างกาย ด้วยการฉายรังสี X ผ่านอวัยวะที่ต้องการตรวจหาความผิดปกติโดยคอมพิวเตอร์จะประมวลผลเป็นภาพ3มิติและภาพอวัยวะในระนาบต่างๆ ซึ่งภาวะข้อสะโพกเสื่อมในสุนัขป้องกันได้โดยควบคุมน้ำหนัก หลีกเลี่ยงพื้นที่ลื่น และออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อแข็งแรงสม่ำเสมอ หากพบความผิดปกติในสุนัขที่อยู่ในช่วงเจริญวัย สามารถรักษาได้ด้วยการผ่าตัดศัลยกรรมข้อสะโพก
ที่อาคารภูมิสุวรรณ เขื่อนวชิราลงกรณ์ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ติดตามสถานการณ์น้ำในเขื่อนวชิราลงกรณ์ รวมถึงภาพรวมสถานการณ์น้ำเขื่อนกฟผ.ซึ่งมีปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำทุกแห่ง รวมกัน 32,454 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ 52% ของความจุเขื่อน มีน้ำใช้งานได้ 9,410 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ 24% ของความจุเขื่อน ซึ่งน้อยกว่าปี 2565 ประมาณ 2,531 ล้านลูกบาศก์เมตร เขื่อนวชิราลงกรณ์หรือเขื่อนเขาแหลม เป็นเขื่อนหินถมดาดคอนกรีตแห่งแรกของไทย สร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2527 เพื่อปิดกั้นแม่น้ำแควน้อย มีพื้นที่กักเก็บน้ำ 388 ตารางกิโลเมตร และมีความจุน้ำได้ 8,860 ล้านลูกบาศก์เมตร และยังมีการติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้า 3 เครื่อง ซึ่งนอกจากผลิตกระแสไฟฟ้าแล้ว ยังมีประโยชน์ด้านการเกษตรและชลประทาน การบรรเทาอุทกภัย และเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำจืดด้วย
พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปติดตามการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ประจำปี 2566 ภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระยะ 20 ปี ซึ่งตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2566 ได้ดำเนินงานด้านการพัฒนาท้องถิ่นตามบทบาทภารกิจของมหาวิทยาลัยในพื้นที่บริการได้แก่จังหวัดเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนจำนวน 1,359 โครงการพร้อมกันนี้ได้รับฟังบรรยายสรุปจากคณบดีคณะต่างๆเกี่ยวกับการบริหารจัดการภายในคณะเพื่อร่วมยกระดับคุณภาพมหาวิทยาลัยและรับฟังการนำเสนอผลงานนักศึกษาที่ได้ใช้กระบวนการวิศวกรสังคมเพื่อพัฒนา soft skill จากการลงพื้นที่ชุมชนพร้อมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษา จากนั้นลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาท้องถิ่นที่มหาวิทยาลัยดำเนินการณศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่อาทิการส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนพื้นฐานทุนชุมชนการพัฒนาจังหวัดแม่ฮ่องสอนให้เป็นเมืองแห่งช็อกโกแลตการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงการแก้ปัญหามลพิษ PM 2.5 และระบบพลังงานทางเลือกด้านการเกษตรดิจิทัลขนาดเล็กต้นทุนต่ำในโรงเรียนขยายโอกาสและชุมชน
ที่ชั้น 20 อาคารเฉลิมราชกุมารี 60 พรรษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายจรัญธาดากนสูตร องคมนตรี ประธานกรรมการอำนวยการ โครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นประธานเปิดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เพื่อชี้แจงแผนแม่บท การพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ฉบับที่ 7 พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ซึ่งสำนักงานกปร.ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดขึ้น เพื่อชี้แจงแผนแม่บทฉบับดังกล่าวให้ผู้แทนจากภาคส่วนต่างๆ ทั้งนักวิชาการ องค์กรภาครัฐ เอกชน เครือข่ายต่างๆ และประชาชน ได้รับทราบและแปลงแผนไปสู่การปฏิบัติ เพื่อส่งเสริมการใช้ประโยชน์หญ้าแฝก ตั้งแต่ระดับนโยบายจนถึงระดับปฏิบัติ โดยแผนแม่บทฉบับนี้เน้นการเป็นนวัตกรรมสังคมของการใช้หญ้าแฝก เพื่อเป็นเครื่องมือหนุนเสริมชุมชน ในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลก ทั้งในมิติสังคม สิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจ สู่การบรรลุเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน ประกอบด้วย 3 ยุทธศาสตร์ภายใต้ชื่อ สืบสาน รักษา ต่อยอด และ 16 มาตรการย่อย ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ เช่น การเสวนาวิชาการ และการระดมความคิดเห็น การจัดทำกรอบแผนปฏิบัติการใน 3 มิติ
ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทุ่งปาหนัน ตำบลลิพัง อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ พร้อมรองเลขาธิการกปร.และคณะ รับฟังสรุปการดำเนินโครงการฝายคลองลิพังอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2542 ตามที่ประธานกรรมการบริหารองค์การบริหารส่วนตำบลลิพัง ขอพระราชทานระบบประปาภูเขา เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค โดยก่อสร้างฝายคอนกรีตเสริมเหล็ก สันฝายยาว 20 เมตร สูง 2 เมตร พร้อมท่อส่งน้ำ 6 สาย และถังกรองน้ำ ถังเก็บน้ำ 13 แห่ง แล้วเสร็จเมื่อปี 2544 สามารถช่วยเหลือราษฎรได้ 6 หมู่บ้านประมาณ 800 ครัวเรือนนอกจากนี้ยังดำเนินโครงการต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาต่อยอด โดยโครงการฝายคลองลิพัง มีการพัฒนาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติบริเวณแหล่งต้นน้ำให้กลับคืนความอุดมสมบูรณ์และเกิดความสมดุลทางระบบนิเวศ จากนั้นเดินทางไปยังศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการต่อยอดโครงการฝายคลองลิพัง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในตำบลลิพังและใกล้เคียง สามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครัวเรือน เริ่มดำเนินการในปีนี้บนพื้นที่ 21 ไร่ อาทิ แปลงศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสาน มีการสาธิตการเกษตร ปลูกพริกไทยพันธุ์ปะเหลียน บ่อสาธิตแหนแดง ปลูกมะพร้าวน้ำหอม สตอตรัง ทุเรียน มังคุด และการสาธิตด้านปศุสัตว์ มีแปลงพันธุ์หญ้าเนเปีย แพงโกล่า และรูซี่ ด้านประมงปล่อยพันธุ์ปลาสุลต่าน ปลากระแหและปลาตะเพียนขาว แปลงสวนสมุนไพร ปลูกตะไคร้หอม ยี่หร่า ว่านทรหด แปลงสวนป่า ปลูกยางนา ตะเคียนทอง พยอม และพยูง ในตอนบ่ายไปติดตามการดำเนินโครงการก่อสร้างระบบประปาบ้านผัง 16 พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอมะนัง จังหวัดสตูล ณ บริเวณโรงกรองน้ำและระบบจ่ายน้ำ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2560 ตามที่นายสุธาอินยอด ราษฎรหมู่ที่ 7 ตำบลนิคมพัฒนา ขอพระราชทานโครงการ เนื่องจากขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคโดยก่อสร้างสถานีสูบน้ำและโรงกรองน้ำพร้อมเครื่องสูบน้ำพร้อมทั้งติดตั้งระบบท่อส่งน้ำดิบ แล้วเสร็จเมื่อเดือนกันยายน 2563 สามารถส่งน้ำให้ราษฎรอุปโภคบริโภค 9 หมู่บ้าน 2,349 ครัวเรือน มีคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ราษฎรมีรายได้ มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากนั้นเดินทางไปยังโรงบรรจุน้ำดื่มชุมชนอำเภอมะนังบ้านผัง 15 ซึ่งกลุ่มออมทรัพย์ได้จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนกับสำนักงานเกษตรอำเภอมะนังเมื่อปี 2551 เดิมใช้น้ำต้นทุนจากน้ำบาดาล ต่อมาเดือนมิถุนายน 2566 นำน้ำต้นทุนจากโครงการก่อสร้างระบบประปาบ้านผัง 16 มาใช้ เนื่องจากคุณภาพน้ำในการผลิตมีคุณภาพดีกว่า ผ่านเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพน้ำดื่ม และประหยัดค่าใช้จ่าย โดยผลิตและจำหน่ายให้สมาชิกและบุคคลทั่วไป มีการจัดตั้งกองทุนจากทุนออมทรัพย์และเงินทุนจากธนาคารชุมชน
วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีธีระเชียงทองรองเลขาธิการพระราชวังเชิญอาหารพระราชทานไปพระราชทานเลี้ยงแก่นักเรียนครูและพนักงานโรงเรียนจิตรลดาจำนวน 1,469 คนอาทิสเต็กหมูไก่และปลาบะหมี่หมูแดงข้าวขาหมูไข่พะโล้ข้าวเหนียวไก่ย่างเต้าถึงเย็นน้ำแข็งใสไอศกรีมเยลลี่น้ำเก๊กฮวยและน้ำดื่มจากโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาด้วยทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญกับสุขภาพอนามัยและโภชนาการที่ดีของเยาวชนตลอดจนประชาชนทุกหมู่เหล่า โรงเรียนจิตรลดาก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2498 ด้วยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการศึกษาระดับอนุบาลขึ้นณพระที่นั่งอุดรในพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตซึ่งเป็นที่ประทับในขณะนั้นเพื่อให้พระราชธิดาและพระราชโอรสได้ทรงศึกษาเล่าเรียนและในปี 2499 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นนักเรียนจิตรลดารุ่นที่ 2 ต่อมาเมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปประทับที่พระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างอาคารเรียนถาวรในพระตำหนักจิตรลดารโหฐานและพระราชทานนามว่าโรงเรียนจิตรลดา ปัจจุบันเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 1,180 คน
ที่ห้องประชุมวายุพัก 6 โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทารา ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะ รองศาสตราจารย์ดรทัศนาบุญทอง คณบดีวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารี ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พร้อมผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากร ร่วมกับศูนย์บริการสาธารณสุข 53 ทุ่ง 2 ห้อง จัดกิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการรู้เท่าทันโรคเรื้อรังและป้องกันโรคอุบัติใหม่ในผู้สูงอายุ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 ภายในงานมีกิจกรรมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เพื่อแสดงความจงรักภักดี และมีการบรรยายสาธิต และให้ฝึกปฏิบัติจริง เรื่องการป้องกันโรคเรื้อรัง และเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ เพื่อให้อาสาสมัครสาธารณสุขและผู้นำชุมชนด้านสุขภาพในเขตทุ่งสองห้อง มีความรู้ความเข้าใจ เกิดความตระหนัก สามารถนำไปใช้ในการปรับพฤติกรรม และถ่ายทอดสู่คนในชุมชนได้อย่างเป็นรูปธรรม
ท่ามกลางโลกในปัจจุบันที่ยังคงเต็มไปด้วยวิกฤต ปัญหาและความขัดแย้ง การพัฒนาทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ 21 ให้แก่นักศึกษา เพื่อให้มีทักษะการดำรงชีวิต และการทำงานในอนาคต จึงเป็นเรื่องที่มหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง 38 แห่งให้ความสำคัญ สนองพระราชปณิธานในการทรงงานเพื่อราษฎรของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระผู้พระราชทานนามราชภัฏทั้งสนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรียกรูปแบบการพัฒนานักศึกษาว่าวิศวกรสังคม ศูนย์วิศวกรสังคมเกษตรพอเพียงมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีวิทยาเขตโป่งสลอดอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีเกิดขึ้นจากความตั้งใจแรกขององค์การบริหารนักศึกษาเพื่อทำแปลงเกษตรและปลูกหญ้าเนเปียสำหรับเลี้ยงสัตว์ไว้แจกจ่ายแก่ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 เมื่อปี 2563 นักศึกษาวิศวกรสังคมจากทั้ง 8 คณะยังใช้ทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ 21 ที่ได้รับการอบรมมาเป็นหลักในการพัฒนาพื้นที่อย่างต่อเนื่องด้วยการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับชาวบ้านที่ยอมเปิดใจ หลังจากอดีตเคยเกิดความเข้าใจผิดกันเรื่องพื้นที่ระหว่างชาวบ้านกับมหาวิทยาลัยและจัดทำแปลงเกษตรมีปราชญ์ชาวบ้านถ่ายทอดความรู้จนได้ผลผลิตออกดอกออกผลให้ชาวบ้านเก็บได้ไม่เสียค่าใช้จ่าย ทั้งมีชาวบ้านและนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้าไปถ่ายรูปในพื้นที่ปลูกต้นปอเทืองสำหรับปรับหน้าดินพื้นที่ประมาณ 30 ไร่จึงแบ่งออกเป็นพื้นที่ปลูกไม้ดอกและแปลงเกษตรเพื่อให้สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึงและต่อยอดเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวจากเขาวังสู่เขาแด่นและลานกางเต็นท์ในชื่อเขาแด่นเลควัลเล่ ทั้งยังร่วมกับชาวบ้านสร้างศูนย์การเรียนรู้การทำน้ำตาลโตนดศูนย์การเรียนรู้การทำทองม้วนน้ำตาลโตนดและศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน ศูนย์วิศวกรสังคมเกษตรพอเพียงจึงเป็นผลของการใช้ทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ 21 ที่มุ่งสร้างนักศึกษาวิศวกรสังคมให้เป็นนักคิดนักสื่อสารนักประสานและนักสร้างนวัตกรรมใช้เครื่องมือวิศวกรสังคมได้แก่ฟ้าประทานนาฬิกาชีวิตไทม์ไลน์พัฒนาการไทม์ไลน์กระบวนการและ MIC โมเดลเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นผ่านการโค้ชจากคณาจารย์และปราชญ์ชาวบ้าน นักศึกษาวิศวกรสังคมต่างคณะต่างสาขาร่วมกันแก้ปัญหาตามข้อเท็จจริงยอมรับความคิดเห็นต่างเคารพวิถีชุมชนเรียนรู้อดีตเข้าใจปัจจุบันและวางแผนอนาคตด้วยกระบวนการแก้ปัญหาอย่างตรงจุดสร้างนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาชุมชน นักศึกษาวิศวกรสังคมจากรุ่นสู่รุ่นยังร่วมกันดำเนินงานโครงการต่างๆทั้งยังคงพัฒนาต่อยอดศูนย์วิศวกรสังคมเกษตรพอเพียงด้วยการส่งเสริมและสนับสนุนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีสนองพระราชดำรัสที่พระราชทานแก่คณะมหาวิทยาลัยราชภัฏในโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2560
หรือพระราชทานปริญญา ราชภัฏมาต่อเนื่องมาเป็นเวลา30 ปีกว่านี้ก็ทำให้รู้สึกมีความสุขและมีความผูกพัน วิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้งหลายอย่างมากเพราะว่าก็หลายปีแล้วแล้วก็ไปทุกครั้งก็มีความสุข ก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจที่จะทำให้ มหาวิทยาลัยราชภัฏของเราเนี่ย เป็นประโยชน์ต่อ ประชาชนเป็นประโยชน์ต่อภูมิภาคและ ท้องถิ่น จริงๆจังๆในเรื่องการดำรงชีวิตในเรื่องความรู้ทั่วไป แล้วก็ข้อสำคัญคือ ผลิตคนดี ที่เห็นประโยชน์ต่อ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็สังคม คิดว่าสถาบัน นี้มหาวิทยาลัยราชภัฏนี้จะเป็นประโยชน์และจะเป็น กลไกที่พัฒนาประเทศได้อย่างยิ่งถ้าเผื่อ ตั้งใจแล้วก็ร่วมกันคุยกันมากๆจะเป็นสถาบันหลักที่ พัฒนา ประเทศและประชาชนได้อย่างมาก
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 23-29 กรกฎาคม 2566 นอกจากนี้ขอเชิญชวนประชาชนร่วมนั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตตภาวนาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาโดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store